สวัสดีครับ คราวนี้เรามาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับตัว ประเภทนะครับของตัวเงินชราภาพนะครับ อันใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว เงินบำนาญจ่ายล่วงหน้านะครับ เป็น1 ใน 3ของตัวการรับเงินชราภาพนะครับ ซึ่งแต่เดิมเราจะมีบำเหน็จชราภาพบำนาญชราภาพ เงินบำนาญชราภาพจ่ายล่วงหน้าคืออะไรครับ ก็คือเงินบำนาญที่เขาจ่ายให้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคิดว่านะครับ มีดำริมาจากใครนะครับ คาดเดาเลยนะครับ เป็นของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นนั่นเองนะครับ ที่แกมักจะเคยพูดนะครับว่าแกอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้ผู้ประกันตนเนี่ยได้รับทั้งบำเหน็จและบำนาญนะครับ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าเมื่อเราอายุ 55 นะบางคนอยากได้ทุนนะครับ อยากได้ทุนรอนนะครับ เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ บางคน 55 ยังไม่แก่ถูกไหมครับ ยังมีเรี่ยวยังมีแรงนะครับ เพราะฉะนั้น พี่หมอได้ยินมาจากไหนนะครับ ก็ได้ยินมาจากสื่อนะครับ แล้วก็ได้เข้าไปอ่านนะครับ อ่านที่ไหนเอ่ย ก็คือไปอ่านที่ตัวเว็บไซต์ของทำเนียบรัฐบาลนะครับเขาเขียนเอาไว้ว่าประเภทของตัวเงินชราภาพเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็ประกอบไปด้วย 3 อย่างนะครับ มีอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือตัว เงินบำนาญชราภาพล่วงหน้านั่นเองนะครับ จากเท่าที่ตามดูนะครับ กระแสนะครับ ก็คงจะ เท่าไหร่ดีจะให้สักกี่งวดกี่เดือนดีนะครับ ก็คือใครที่จะได้บำนาญนะครับ ก็คือบุคคลที่เป็นผู้ประกันตนนะครับ มาตรา 2 มาตราเท่านั้นนะครับ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 นะครับ ต้องยังไงฮะส่งมาแล้วนะครับ ไม่น้อยกว่า 180 งวดนะครับ คุณจะได้รับบำนาญนะครับ แต่นี้เขาจะให้ล่วงหน้ายังไงนะครับเขาก็คงจะให้คนที่ นะครับ มาขอเลือกเป็นบำนาญชราภาพก่อนนะครับ พี่หมอคาดว่า 5 ปีนะครับ เพื่อให้มันล้อกับตัว เงินที่จ่ายให้กับทายาทของผู้ที่รับบำนาญสูงสุดก็คือ 5 ปีหรือ 60 งวดนั่นเองนะครับ แล้วยังไงสมมุตินะครับตัวอย่างพี่หมอเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณสัก 170,000นะครับ ถ้าเป็นอยู่มาตรา 33 เนี่ยก็จะได้ทั้งหมด 4,800 นะครับ 4,800 คิดกลมๆนะครับ ก็คือ 5,060 งวดก็คือ 300,000 บาทนั่นเองนะครับ เยอะไหม เยอะอยู่นะครับ แต่ถามว่าเปรียบเทียบกับตัวบำเหน็จล่ะ ถ้าบำเหน็จชราภาพนะครับบำเหน็จชราภาพ ถ้าปีนี้พี่หมอ 55 นะครับ มีอยู่ 200,000 นะครับ พี่หมอจะได้อยู่ประมาณสัก 300,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอ้ยไม่ใช่ 300,000 บาทนะครับ ได้ตัวบำเหน็จชราภาพอยู่ที่ 1.5% เอ้ย 1.5 เท่าของเงินที่สะสม ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะได้ประมาณสัก 300,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยครับว่าถ้าเป็นบุคคลมาตรา 33 ได้ตัวบำนาญชราภาพที่สมน้ำสมเนื้อ การที่รับบำนาญชราภาพล่วงหน้าจะเป็นประโยชน์อย่างมาก 1. ทำให้คนมีเงินก้อนไปใช้นะครับ เมื่อผ่านไปแล้วนะครับเขาจ่ายให้เราล่วงหน้า 5 ปีถูกไหมครับ 60 เดือน พอเข้าถึงเดือนที่ 61 เราก็มารับใหม่นะครับ มันก็เลยทำให้แบบโอ้โห เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ สิทธิประโยชน์ที่จ้าบจริงๆนะครับ สิทธิประโยชน์ที่แบบว่าคนคิดนี่คิดมาได้ยังไงนะครับ ก็ขอให้ตัวบำนาญชราภาพล่วงหน้าเนี่ยผ่าน ในชั้นของตัว รัฐสภานะครับ ถูกประกาศออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อคนที่อายุ 55 ในปี 2566 ได้รับบำนาญชราภาพล่วงหน้านะครับ เงินบำนาญ จ่ายล่วงหน้ากันทุกคนทั่วกันครับ